กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน นาคราช สายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชเอา เหรียญหล่อ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ของหลวงปู่ขุ้ย ฐิตธัมโม วัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อก่อนผมได้เอา รูปหล่อมาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับมื้อนี้ผมสิเอาเหรียญหล่อมาให้ ชมกันครับ เป็นเหรียญหล่อที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครบรอบอายุของ หลวงปู่ครับ อายุ แปดสิบแปดปีในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี่ เนื้อเงินครับเนื้อเงิน เป็นเหรียญหล่อครับเป็นเหรียญหล่อ โอ้เห็นสัตว์บ่น้อนี่ครับเหรียญเงินครับ เป็นเหรียญหล่อ หล่อเงินครับนี่สวยๆครับสวยๆศึกษานำกันเนาะครับเนาะเบิ่งนำกันครับ นี่เหรียญหล่อ หลวงปู่ขุ้ย ครบรอบอายุแปดสิบแปดปีในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด วัดซับตะเคียน เป็นเนื้อเงินครับผมได้มาพร้อมกล่องเดิม ได้มาดนแล้วแหละครับได้มานานแล้วแต่เพิ่งเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรให้ดู เพื่อก็หยิบพระองค์นั้นองค์นี้มาให้เบิ่งเนาะครับเนาะอุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ศึกษานำกันครับแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับหากใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยข้อมูลพระว่าเป็นแบบใดครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้ แต่ผมก็ได้มาก็เอามาให้ชม ถือว่าเป็นพระที่สวยงามเนาะครับเนาะ สวยงามน่าเก็บ องค์ก็ไม่ค่อยใหญ่ แต่หนักครับหนักหนักหนักหนาครับหนาองค์หน่อยแต่หนาครับหนัก ถือว่าหนักครับก็จะให้เบิ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาของหลวงพ่อหลวงปู่ครับ หลวงปู่ขุ้ย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ พระเกจิดังแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ สายภาคเหนือเนาะครับเนาะ ภาคเหนือ น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชา หลวงปู่ขุ้ยนี่เป็นพระเกจิ องค์หนึ่งที่โด่งดังมากครับ ที่โด่งดังมาก เพิ่นก็มีวัตถุมงคลหลายอย่างครับ วัตถุมงคลหลายอย่าง ผมก็ บ่ ได้เก็บบ่ได้สะสมไว้ครับ เนื่องจากว่า บ่มีทุนทรัพย์นำแน่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่ไกลจากวัด ก็จะก็ได้มาจากศูนย์พระครับ ได้มาจากศูนย์พระ ได้มาจากตลาดพระ ก็จังได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ หลวงปู่ขุ้ย เนื้อเงินหล่อโบราณ ครบรอบอายุ แปดสิบแปด ปี ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วัดทรัพย์ตะเคียน เป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา หากไผศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็ เก็บสะสมบูชาได้เนาะครับเนาะ หลวงปู่เพิ่นก็ได้ละสังขารจากหมู่เฮาไปแล้วครับ ก็เหลือแต่วัตถุมงคล อันที่เป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งที่ระลึกถึงองค์หลวงปู่หลวงพ่อครับ เพิ่นได้สร้างไว้ ก็อธิษฐานจิตถึงเพิ่นเนาะครับเนาะ อธิษฐานจิตถึง หลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นก็สิดลบันดาลซอยเฮาผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาครับ รำลึกและศรัทธา ถึงเพิ่น ผมคิดว่าเพิ่นก็ อยู่ในใจของพี่น้องชาวไทยหมู่เฮาซุคนนี่แหละครับ หลวงปู่ขุ้ย หากไผฮู้ข้อมูลว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างมาจากเนื้อจาก จากรุ่นจากเหรียญ ก็คอมเมนต์บอกผมได้เด้อครับเด้อ ผมก็ขอ คำชี้แนะนำครับ สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชเมืองสุรินทร์ก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับว่าผมสิได้พระองค์ใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ คณะอาจารย์องค์ ไหนในประเทศไทย ถ้ามีโอกาสสิได้หยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับสำหรับมื้อนี้ ก็ชมของไอ้เหรียญหลวงปู่ขุ้ยไปก่อนครับ แล้วก็ก็สิขอฝากท้ายด้วย การ ให้กดถูกใจกด Subscribe นำด้วยครับหากชอบวิดีโอนี้ครับ หากบ่ชอบอันใดก็แนะนำได้ครับผมว่าให้เฮ็ดในสไตล์ใดแนะนำมาครับผม อยากดูรุ่นไหนอยากดูหลวงพ่อองค์ไหนก็บอกเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชเมืองสุรินทร์ขอบารมีองค์หลวงปู่ หลวงปู่ขุ้ย จงดลบันดาลให้พี่น้องสุผู้สุคนให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาค้าขายร่ำรวยถูกเลขถูกหวยกันสุผู้สุคนขับเดินทางไกลๆปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ห่างไกลจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงครับผมสำหรับมื้อนี้นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์ไปละครับพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ